ครับแกะกล่องใหม่ๆเลย ตัวนี้ยี่ห้ออย่างนะครับอาจารย์
Korg Kross 2
Korg Kross 2ครับผมแซบเรียบร้อย
ฉันเรียบร้อย
อ่าฮะอ่าฮะ unbox กันเดี๋ยวนี้เลย
โอ้สบายได้ลูกไส้
<laughs>
อยากได้ยังก็อยากได้อยากได้ยังก็ได้เนาะ
อยากได้อย่างก็ได้ อยากได้อย่างก็ต้องหาให้โอ้ย
ธรรมดาถ้าไม่ได้ดนตรีมันอนาคตดี
ครับ
รูปหล่อมัน
อยากได้อย่างก็ต้องหา
ที่เรื่องวัฒนไทยเนี่ย
<laughs> เปิดมาแล้ว แฟบ มีอย่างให้มันแน่
นี่อะแดปเตอร์เท่านั้นแหละผมเนี่ย
มีอะแดปเตอร์อย่างเดียวสายไปหาซื้อเอาเอง แจ็คไปหาซื้อเอาเอง อ๋อ นี่ครับผม นี่ครับ
อะแดปเตอร์อยู่ไหนดอก
นะ เดี๋ยวบอก
อะแดปเตอร์อยู่ไหนเนาะบัดนี้
อะแดปเตอร์อยู่ใส่บ่ให้อะแดปเตอร์ต้องไปหาซื้ออะแดปเตอร์เองอีกวะ
มันลืมบ่เนี่ย
ลืมหรือว่าต้องไปหาซื้อเอาเองนะ ดูหน้าตากันก่อน
โอ้งามเว้ย
ก็หน้าตาประมาณนี้ หน้าตาประมาณ
มันต้องเล่นป้ายแดงพวกนี้ อยู่ในเมืองไทยมันเอาตีนเล่นกันเหมือนนะ
<laughs>
เฮ้ย อะแดปเตอร์มันต้องอะแดปเตอร์มันเลย
อะแดปเตอร์อยู่ไหน